อุ่นใจไซเบอร์ไปติดตามครีเอเตอร์สายพันธุ์ไทยสร้าง Soft Power ระดับโลกครับ AIS ผนึกพันธมิตรจัดเวทีเสวนา Global Creator Culture Summit เพื่อให้เห็นถึงความสามารถของครีเอเตอร์ไทย มีศักยภาพทัดเทียมต่างชาติ เป็นพลังขับเคลื่อนสังคมเพื่อต่อยอดอาชีพครีเอเตอร์สู่ผู้ประกอบการยั่งยืน AIS จัดเสวนา Global Creator Culture Summit พร้อมเชิญกูรูระดับโลก Professor David Craig นักวิชาการโซเชียลมีเดียชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา มาร่วมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของครีเอเตอร์ไทย รวมถึงยังเชิญบุคคลพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง Ecosystem ขับเคลื่อนครีเอเตอร์รวมไปถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียระดับโลกอย่าง TikTok มาร่วมแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แรงบันดาลใจ และเคล็ดลับความสำเร็จในการเป็นครีเอเตอร์สู่การเป็นผู้ประกอบการ ตอกย้ำเป้าหมายของ AIS มุ่งสร้างเศรษฐกิจแบบร่วมกัน พร้อมสนับสนุนครีเอเตอร์เติบโตผ่านเครื่องมือดิจิทัลต่างๆ ตลอดจนเชื่อมโยงองค์ความรู้ทักษะให้แก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มครีเอเตอร์ที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เศรษฐกิจดิจิทัลสังคม วัฒนธรรม และยังเป็นศูนย์กลางความเปลี่ยนแปลงของบริบทโลกในทุกแง่มุมผ่านการจัดการ Global Creator Culture Summit ในครั้งนี้ด้วย